สวัสดีครับทุกท่านสวัสดีครับ ยังคงมี ฟีลลิ่งเหมือนตัวเองยังคงเป็นหวัดอยู่เลยอะ รู้สึกเหมือนตัวเองยังเป็นหวัดอยู่ แต่เป็นหวัดแล้วหยุดไหมไม่หยุดแน่นอนนะ ตราบใดที่ยังร้องได้นะฮะตราบใดที่ยังมีเสียงตราบใดที่ยังแบบวอกแวกแวกแวกว้าวว้าวได้ก็จะมาร้องเพลงให้ฟัง ฟังแบบเป็ดๆนี่แหละฟังกันแบบเป็ดๆนี่แหละมาขอความเห็นใจให้ความเมตตาเอ็นดูผู้ชายตัวเล็กๆที่เป็นหวัดแต่อยากร้องเพลงคนนี้ด้วยนะ ไมโครโฟนผมมันตุกตักตุกตักเนี่ยตอนที่ผมขึ้นมาตอนแรกมันได้ยินเสียงเหมือนระเบิดปุ้งอะ ผมนึกในใจอย่าเพิ่งระเบิดนะอย่าเพิ่งระเบิดอะไรก็อย่าเพิ่งเสียตอนนี้นะ เพลงนี้นะครับสโลแกนห้องเรานะฮะท่านใดที่ร้องได้ขอให้ร้องท่านใดที่ร้องไม่ได้ก็มาอยู่รวมกับเจซีตรงนี้แล้วเดี๋ยวตามเพื่อนที่ร้องได้ไปติดๆโอเคเนาะ intro มา เพลงนี้ผมบอกเลยเป็นเพลงแก้ เพลงนี้เป็นเพลงแก้นะครับเพลงนี้ไม่ใช่เพลงตั้งนะเพราะเพลงตั้งผมร้องไปแล้วเพลงตั้งก็คือฉันทนาที่รัก แต่เพลงนี้คือเพลงแก้นะครับเพลงนี้เนี่ยมาแก้ฉันทนาที่รักคืออยู่ด้านนอกเนี่ยเขียนจดหมายหาสาวโรงงานใช่ไหมคิดว่าสาวโรงงานเขาเขียนตอบไม่ได้ใช่ไหม ต้องเจอเพลงแก้เข้าไปสาวโรงงานก็เริ่มตอบจดหมายออกมาจากด้านในโรงงานแล้วไงเพลงนี้ก็เลยถือกำเนิดเกิดขึ้นมาไงฮะ ไปกันกับเพลงนี้นะครับท่านใดที่ร้องได้เชิญทั้งเพลงท่านใดร้องไม่ได้มาไปกันท่อนฮุกจดหมายจากฉันทนาเพลงแก้นะครับเพลงนี้เพลงแก้ฮะ ได้อ่านจดหมายน้องสุดแสนอายที่พี่วอนว่า พี่เขียนบอกไว้ ว่าพี่สนใจสาวโรงทอผ้า รักคนชื่อฉันทนาที่เคยสบตา กันเป็นประจำ รีบส่งจดหมายเขียนตอบถึงชายยากจนต้อยต่ำว่าไม่เคยสนจะยากหรือจนไม่เคยเหยียบย่ำและยังนึกชอบถ้อยคำที่พี่เพรียงพรำบอกรักน้องมา ที่ผิดพลั้งไป อภัยพี่ทุกเวลา รักคนบ้านป่าที่ว่าจะไม่หวานจริงใจ ภาพถ่ายลายเซ็นน้องส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากไม่ถูกตาก็ส่งย้อนมาที่โรงงานได้ อย่าเอาไปฉีกเผาไฟ และเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากพี่จริงใจก็ขึ้นรถไฟ ให้น้องเห็นหน้า เลิกงานจะคอยน้องจะนั่งคอยหน้าโรงทอผ้า พี่จะได้ให้สัญญา ว่าจะบูชาน้องจนวายปราณ โปรดปักหัวใจ หัวใจ รักน้องนานๆรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันทนา ภาพถ่ายลายเซ็นน้องส่งให้เป็นของขวัญปีใหม่ หากไม่ถูกตาก็ส่งย้อนมาที่โรงงานได้ อย่าเอาไปฉีกเผาไฟ อย่าเก็บเอาไว้ให้มันบาดตา หากพี่จริงใจ ก็ขึ้นรถไฟ ให้น้องเห็นหน้า เลิกงานจะคอยน้องจะนั่งคอยหน้าโรงทอผ้า พี่จะได้ให้สัญญา ว่าจะบูชาน้องจนวายปราณ โปรดปักหัวใจ หัวใจ รักน้องนานๆรักสาวโรงงานสาวโรงงานชื่อฉันทนา น้องฉันทนาก็ตอบจดหมายออกมาให้พี่แล้ว เป็นไงล่ะไปจีบเขาก็ตอบจดหมายมาแล้วเอาไงจะขึ้นรถไฟหรือยัง พร้อมหรือยังตั๋วรถไฟอ่ะจองไหมจองหรือยังเอาตั๋วรถไฟพัดลมก็ได้ชั้นสามนะขึ้นไปเถอะ อย่างน้อยคือต้องไปแล้วนะถ้าฉันทนาเรียกหาเนี่ยพี่ต้องพร้อมขึ้นรถไฟต้องพร้อมไปให้น้องเห็นนะ ก็เป็นเพลงแก้นะครับก็คือเพลงตั้งเนี่ยเขาชื่อว่าฉันทนาที่รักเพลงตั้งคือฉันทนาที่รักแล้วเพลงนี้เนี่ยก็คือว่าจดหมายจากฉันทนาเขาจะเป็นเพลงตั้งเพลงแก้กันซึ่งเสน่ห์ของเพลงสมัยก่อนนี่ก็คือจะมีเพลงตั้งเพลงแก้นี่แหละฮะ เดี๋ยวเรายังเรายังเหลือเพลงแก้อยู่อีกเพลงหนึ่งเพราะว่าผมร้องลานเทสะเทือนไปผมยังรอรอเพลงแก้ก็คือลั่นทมคืนทุ่ง เวลาที่เราซ้อมเพลงแก้เพลงแกร่ถ้าไม่ผิดไม่ใช่เจซีเพลงแกร่ ถ้าวันไหนผมพูดไม่ผิดผมเข้าผิดห้องไหมคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ชินไหมวันนี้เจซีพูดถูกทั้งหมดเจซีกินยาอะไรมา ก็เวลาที่เราร้องเพลงแก้เนี่ยคือเราจะได้ไปเจอเพลงที่เป็น เนื้อเนื้อเพลงแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เราได้นั่งฟังว่าเออเพลงตั้งเขาเขียนอย่างนี้นะแล้วเพลงแก้มาอย่างนี้แล้วมันมีเสน่ห์ตรงที่เหมือนกับเราได้เห็นเรื่องราวที่กำลังตอบโต้กันและกันอยู่ฮะ ฝากเพลงนี้ให้กับหลายๆท่านที่อาจจะไม่เคยฟังเพลงนี้มาก่อนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้มเป็นเสียงหัวเราะเป็นความสุขให้กับทุกท่านด้วยนะครับแล้วท่านใดที่เขียนจดหมายหาสาวโรงงานบ่อยๆก็ขอให้รู้ไว้นะสาวโรงงานเขาก็ตอบจดหมายเป็นนะ ไม่ใช่ว่าสักแต่จะเขียนแล้วเขาจะนั่งอ่านอย่างเดียวหรืออะไรเขาก็ตอบจดหมายเป็นแล้วเป็นไงล่ะเขาท้าทายขึ้นรถไฟไปให้เขาเห็นหน้าแล้วพร้อมไหมล่ะ พร้อมไหมอ่ะพร้อมไหมอ่ะเดินทางได้หรือยังอ่ะพร้อมไหมอ่ะเงินมีไหมอ่ะ ขึ้นรถไฟไปหาเขาก็ต้องพาเขาไปกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงปลาหมึกปิ้งอ่ะ ดังนั้นจะจีบสาวเนี่ยสิ่งแรกที่เรามีก็คือเงินค่ะ มีมากมีน้อยก็ขอให้มีเพราะว่าเราต้องมีค่าเดินทาง ฝากเพลงนี้เป็นรอยยิ้มเสียงหัวเราะและความสุขนะครับและขอขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณในการให้ทิปหน้าช่องตามเลขที่บัญชีที่อยู่ใต้ชื่อช่องของผมนะครับขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณทุกการแชร์คลิปแชร์เพลงนะครับชอบเพลงนี้แชร์เพลงนี้ชอบเพลงไหนแชร์ได้ทุกเพลงนะครับขอบคุณทุกการกดชอบนะครับกดนิ้วโป้งตรงคำว่าชอบให้เป็นสีแดงเบาๆหนึ่งครั้งนะครับขอบคุณทุกการกดชอบแล้วฟังบ่อยๆฟังฟังฟังซ้ำด้วย ขอบคุณทุกการฟังวนฟังซ้ำและฟังหลายรอบด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับ การกดติดตามของท่านหนึ่งครั้งของคำว่าติดตามนะครับ คือการเข้าร่วมเป็นครอบครัว เจ ซี จาขอบนะครับ เป็นพ่อแม่พี่น้องลุงป้านาอาพี่พี่เพื่อนเพื่อนๆร่วมเป็นครอบครัว เจ ซี จาขอบด้วยกันอยู่ตรงนี้นะฮะ ขอบคุณท่านที่กดคำว่าติดตามเข้ามาเป็นครอบครัว เจ ซี จาขอบตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ตั้งแต่คลิปแรกจนถึงคลิปนี้นะครับ ขอบคุณหัวใจรักที่เมตตาเอ็นดูให้กับผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้มากๆนะครับ และยินดีต้อนรับและขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่ในวันนี้ทุกคนนะฮะ ถ้าผมพูดอะไรโกโก้ ถ้าผมทำตัวโกโก้ ถ้าผมทำตัวแบบแบบดูเหมือนรั่วๆเต็มๆขาดๆเกินๆผมไม่สบายผมเป็นหวัด ผมเป็นหวัดนะให้ความเมตตาเอ็นดูให้กำลังใจผมด้วยนะ เป็นหวัดครับ เป็นหวัดมีอาการเป็นหวัดเล็กน้อย พยายามรีบรักษาตัวให้หายหวัดอยู่ฮะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การอุปการะคุณกันในทุกช่องทางตลอดมานะครับ ขอบคุณที่อยู่กับผมตรงนี้ ไม่หนีห่างหาย ไม่หนีหายห่างจากผมไปไหน อย่าเลิกติดตามเลยนะ ผมมาแค่วันละเพลงเดียว
Awesome!
ผมมาแค่วันละเพลงเดียว ผมรบกวนท่านไม่ถึง สิบห้า นาทีหรอกมาแค่วันละเพลงเดียวฮะ ขอขอบคุณทุกการอุปการะคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ช่วยเมตตาเอ็นดูสนับสนุนนักร้องผู้ชายตัวเล็กคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ช่วย support ผู้ชายตัวเล็กๆคนนี้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณทุกหัวใจที่ทุกท่านทำให้กับผมในทุกช่องทางที่ท่านถนัดนะครับ ขอบคุณทุกการอุปการะคุณมาอย่างยิ่งใหญ่ณโอกาสนี้อีกครั้ง ขอบคุณจากหัวใจดวงน้อยๆของผู้ชายต่างจังหวัดตัวเล็กๆคนนี้ขอบคุณครับผม ขอบคุณฮะ See you again next time นะครับ ขอให้เพลงนี้เป็นความสุขรอยยิ้มเสียงหัวเราะของทุกท่าน Be healthy นะ Happiness be with you นะครับ ขอให้ความสุขและสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับท่านทุกเวลาทุกวินาทีนะครับ ขอให้ทุกวันที่มีมีแต่ความสุขสดใสรอยยิ้มเสียงหัวเราะ และมีความแข็งแรงทั้งสุขภาพกายใจนะครับ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างแข็งแรง แล้วก็มีรอยยิ้มกันในทุกวันทุกเวลานะครับ See you again next time นะครับ เจอกันใหม่โอกาสถัดไปนะครับ บ๊ายบายนะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย See you นะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ ยิ้มแย้มกันนะ บ๊ายบายค่ะ